กุ๊บพยายามหารีวิวสีนี้หาไม่เจอเลยก็เลยรู้สึกว่าอ่ะฉันจะเป็นตัวบุกเบิกเองเห็นไหมคะคนละสีเลยอ่ะอันนี้ชัดมากอ่ะสวยนะ อุ้ย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Group Group โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะกุ๊บจะมาเปลี่ยนสีผมปกติแล้วกุ๊บจะเป็นคนไม่ชอบทำสีผมเองทำแล้วมันจะไม่ค่อยสม่ำเสมอทำแล้วมันจะเพี้ยนเพี้ยนก็เลยจะเข้าร้านตลอดด้วยสถานการณ์โควิดนะคะทำให้ไม่สามารถไปร้านได้กุ๊บก็อดทนมาหลายเดือนมากนะคะไอ้สีเนี้ยอยู่กับหัวกุ๊บมาแบบประมาณ สามสี่ เดือนปกติไม่เคยนานขนาดนี้นะกุ๊บจะเปลี่ยนเรื่อยๆพอโคนมันงอกออกมากุ๊บก็จะแบบรีบไปเข้าแบบไปเติมนะคะแต่ว่าวันนี้อยากทำสีผมเนื่องด้วยไปเจอตัวนี้มาค่ะ นี่เลยตัวนี้เป็น Hello Bubble นะคะเป็นสีย้อมเอ้ยเป็นโฟมเปลี่ยนสีผมนะคะของ Miss Ong San นะคะนี่อันนี้เป็น Hello Bubble X กับ BLACKPINK นะคะรูปหน้ากล่องนี่เป็นเจนนี่blackpink น่ารักมากๆเลยนะคะสีที่กุ๊บซื้อมาวันนี้เป็นสีใหม่ล่าสุดเพิ่งออกมาเป็นตัวล่าสุดเลยนะคะแล้วก็หาซื้อยากมากยากมากๆนะคะกุ๊บแบบกุ๊บใช้เวลาหาอยู่หลายวันเลยกว่าจะเจอร้านที่ขายไอ้ตัวนี้นะคะร้านอื่นก็คือหมดหมดเลยนะคะเหลือร้านนี้ร้านหนึ่งแล้วก็ราคาแบบถือว่าพอรับได้อยู่ที่สามร้อยกว่าบาทนะคะอันนี้นะคะเป็นสี Asphalt Grey นะคะก็สีหน้ากล่องจะเป็นสีออกเทาๆมนๆแบบนี้เลยนะแต่ก็ไม่รู้ว่าทำมาจะเป็นยังไงกุ๊บเคยใช้โฟมเปลี่ยนสีผม เองมาแล้วหนึ่งครั้งแล้วก็เคยทำคลิปลงช่องด้วยนะคะก็อันนั้นเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งทำมาแล้วก็ก็โอเคแต่กุ๊บไม่เคยลองยี่ห้อนี้แต่กุ๊บพยายามหารีวิวสีนี้พยายามหานะคะ หาไม่เจอเลยเจอประมาณ หนึ่งถึงสอง ซึ่ง มันก็ยังไม่มากพอที่ทำให้กุ๊บรู้ว่ามันมันจะเป็นประมาณไหนแต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าอะรุ่นก่อนหน้านี้นะคะกุ๊บเห็นรีวิวเยอะมากก็เลยรู้สึกว่าอ่ะฉันจะเป็นตัวบุกเบิกเองฉันจะมาทำบอกนะคะว่าโอเคสีตัวใหม่เนี่ยทำแล้วมันเป็นยังไงบ้างออกมาเป็นแบบไหนบ้างนะคะอันนี้ทุกคนอาจจะยังไม่เห็นผมกุ๊บจริงๆว่าเฮ้ยเออสีมันเป็นยังไงเดี๋ยวกุ๊บจะปล่อยผมให้ทุกคนได้ดูนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะขอไปเปลี่ยนชุดด้วยเลยนะคะเพราะว่าใส่เสื้อสีขาวมาไม่น่าจะรอดนะคะโอเคค่ะโอเคค่ะทุกคนกุ๊บลองแกะผมให้ทุกคนดูนะคะทุกคนเห็นไหมคะว่าผมตรงเนี้ยมันเป็นสีออกแบบแดงๆส้มๆนะคะแล้วมันก็ไม่เสมอด้วยเพราะกุ๊บเคยทำไฮไลท์นะคะตรงปลายก็จะอ่อนนะคะเนี่ยที่กุ๊บมัดให้ดูเพราะว่ากุ๊บจะเอามาเทียบตรงนี้นะคะเห็นไหมคะคนละสีเลยอ่ะอ๋อที่กุ๊บเลือกสีนี้มานะคะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นสีที่ทำตอนแรกจะเข้มนะคะก็เลยคิดว่ามันน่าจะทำให้แบบดูดูเสมอแล้วก็ smooth ที่สุดนะคะเดี๋ยวจะลองแกะให้ดู เห็นไหมคะว่าโคนกุ๊บอะเริ่มยาวแล้วนะคะ แล้วกุ๊บก็เคยมีเส้นไฮไลท์ด้วย อันนี้ชัดมากอะคืออะไร โอเคก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอุปกรณ์ในกล่องมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีอันนี้เป็นหัวปั๊ม จึ๊ดๆนะคะ นี่แล้วก็มีอันนี้นะคะ มีขวดมาให้ แล้วก็จะมีสีนะคะ นี่สองอันอันนี้ อันนี้เป็นเบอร์หนึ่ง อันนี้เป็นเบอร์สองนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเบอร์สามนะคะ ก็คือว่าเทผสมกันในนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์นะคะ เป็นแบบน่าจะเป็นเสื้อคลุมกับถุงมือนะคะ แล้วก็มีตัวนี้มาด้วยนะคะ เป็นทรีทเมนต์ค่ะ ก็คือว่าหลังจากที่เราล้างสีนะคะ แล้วก็ใส่ตัวนี้ค่ะ อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มด้วยการใส่อันนี้ก่อน นี่ อันนี้ทำดีมากๆเลยนะคะ มาเป็นที่คลุมเลยค่ะ นี่ มันอยู่ที่ร้านเลย แล้วเราก็มัดตรงคอนะคะ ชวิง เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่อันนี้เสร็จเราก็จะมาแบ่งผมนะคะ ก็ ม้วนม้วนม้วน แล้วก็ใช้อันนี้นะคะ ที่หนีบอันนี้หนีบไว้ก่อน หนีบข้างบนที่ยังไม่ทำ แล้วก็เหลือผมนะคะ แล้วก็แบ่งให้มันเป็นสองข้างนี้ อ่ะ เราจะค่อยๆทำแบบนี้แบบนี้นะคะ โอเค แบ่งผมเสร็จเรียบร้อย แต่ยังไม่ได้ผสมน้ำยา ผสมน้ำยากันก่อน โอเคค่ะ เริ่มผสมน้ำยากันเลยนะคะ เราจะใส่เบอร์ หนึ่งนะคะ ลงไปก่อน ลงไปเลย ใส่ให้หมด ต่อไปก็เป็นเบอร์สาม เออ ถูกปะเนี่ย มั่วปะเนี่ย ไม่ได้อ่านคู่มือด้วย อ่า ถูก เนี่ย ชอบเป็นอย่างเงี้ย ทำอะไรแล้ว ไม่ยอมอ่านให้ดีก่อน แต่ว่าต้องยอมเรื่องกลิ่นนะ กลิ่นเขาไม่เหม็นน่ะ ไม่เป็น ไม่เป็นกลิ่นเคมีนะคะ ไม่เหมือนแบบที่ ที่เคยได้กลิ่นมา อันนี้เป็นกลิ่น เหมือนน้ำบ๊วยอะ <laughs> ยาสีผมกลิ่นเหมือนน้ำบ๊วย เสร็จแล้วนะคะ ปิดฝา นี่ แล้วเราก็จะค่อยๆนะคะ หมุนนะคะ หมุนอย่างนี้ ตึ๊ก อันนี้กุ๊บเคยทำมาก่อน เป็น เป็น ไม่ต้องอ่านละคู่มือค่ะ อ่า ประมาณห้าครั้ง อันนี้หนึ่ง
อันนี้สอง สาม สี่
ห้า เขาบอกว่าห้ามเขย่าแบบเช็คเช็คเช็คนะคะ ถ้าเขย่าอย่างนั้นมันจะทำให้บีบออกมาแล้วไม่เป็นโฟมนะคะ อ่ะ ห้าครั้งแล้ว แล้วเราก็มาเปลี่ยนหัวนะคะ คิดว่าน้ำยาน่าจะผสมกันดีแล้ว กลิ่นเหมือนบ๊วยอ่ะ ชืบเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วมันจะมีสลักตรงนี้นะคะ เอาออก เพื่อให้มันปั๊มได้นะ แต่ว่าต้องใส่ถุงมือก่อน โอเค ใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ตื่นเต้น ขอให้มันอย่าพังเลยสาธุเคยทำสีผมเองแล้วพังต้องให้ร้านแก้หมดไปเป็นเกือบ ห้าพัน ทุกคนคะ เริ่มนะคะ บับเบิ้ล โปะไว้ที่ตรงปลายก่อนเลยแรก เอาให้มันชุ่มๆก่อน ข้าง แล้วก็แบ่งผมต่อนะคะ ใช้ความรู้สึก ไม่น่าจะเป็นฟองเยอะนะคะ จากที่เคยทำทำยี่ห้ออื่นมานะคะ มันจะไม่ค่อยเป็นฟอง นี่ เป็นยังไง นี่ โฟมเป็นโฟมละ ว่าไป สวยนะ อุ้ย คิดว่าน่าจะพอนะ เท่าที่เห็นรีวิวคนเคยทำมา เขาบอกว่าผมยาวกว่ากุ๊ปอะ กล่องเดียวก็คืออยู่ ไม่รู้ว่าเขาทำยังไง แต่ของกุ๊ปคือใกล้จะหมดแล้ว แต่ก็ขอให้พอ ทุกคนคะ กุ๊ปไปละเลงหัวมาเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองเช็ดให้ดูนะคะ อันนี้คือสำลีที่กุ๊ปเอาไปชุบกับ cleansing ที่กุ๊ปใช้เช็ดหน้านะคะ เออก็ออกนะคะ กุ๊ปจะ test ให้ดูว่าสีแบบที่มันติดตามตัวเราเนี่ยออกไหมนะคะ โอเคก็ ถือว่าออกได้ดีเลยนะคะ เพราะว่ากุ๊ปแบบว่า มีความเลอะเทอะมากอะค่ะ เดี๋ยวกุ๊ปจะทิ้งไว้สักประมาณแค่สิบนาทีนะคะ แล้วกุ๊ปก็จะไปล้างผมเลย เพราะกว่าจะทำเสร็จเนี่ยก็ใช้เวลาเกือบสิบนาทีแล้วนะคะ ก็รวมๆประมาณยี่สิบนาทีเนาะ ก็สังเกตได้ตอนนี้เลยนะคะ ว่าแบบสีผมกุ๊ปมันแบบเข้มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ก็หวังว่าจะให้มันเสมอกัน โอเค เดี๋ยวรอสิบนาทีแล้วก็ไปล้างผมกันเลยค่ะ แพเดน ทุกคนกุ๊ปไปล้างผมนะคะ แล้วก็ทำการเซตนิดหน่อยนะคะ เป็นยังไงบ้าง กูรู้สึกว่าเฮ้ยสีสวยมากเลยนะคะ ก็มันก็คงจะไม่ได้เท่ากันแบบทุกเส้นนะ เพราะผมกูเป็นไฮไลท์มาก่อนอย่างที่บอกนะคะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะ เอ่อโคนที่มันเป็นสีดำกว่านะคะ ก็ยังคงที่มันจะเข้มกว่าอยู่นะ แต่ว่าช่วงปลายอะค่ะ มันดู smooth มากเลยอะดูดิ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะคะ สีผมกุ๊บก่อนทำตึก เห็นปะ มันแบบ มันเห็นชัดมาก แต่อันเนี้ยคือ คือเสยแล้วคือแบบมีความเรียบเนียนนะคะ ก็ไอ้ตรงเนี้ยที่มันเข้มกว่า มันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ คือโคนเข้มกว่าตรงปลายเนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะคะ มันก็ดูแบบ มันก็ดูเป็นสีที่สวยนะคะ อันนี้ในกล้องไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นเหมือนสีจริงหรือเปล่า แต่ว่าสีจริงคือกุ๊บชอบมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมนะคะ เหมือนไม่ได้ผ่านการทำสีมาเลย กุ๊บไม่รู้สึกว่ามันแห้งก้านนะคะ ก็เออตั้งแต่ล้างแล้วรู้สึกว่าผมมันนุ่ม ก็เลยไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า แล้วพอทีเนี้ยใส่ทรีทเมนต์ที่เขาให้มาค่ะ ก็ยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันนุ่มกว่าเดิมอีก อืม สวยเลย นึกว่าออกมาจากซาลอนทุกคน love โอเค ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะคะ นอกจากชอบนะคะ ชอบสีชอบชอบมากเลย แล้วก็ชอบที่ผมไม่เสีย ชอบที่มันไม่มีกลิ่นด้วยนะคะ สรุปก็ให้คะแนนเลยละกัน <laughs> ให้คะแนนด้วย ให้คะแนนสิบเต็มสิบไปเลยค่ะ <laughs> โอเค ก็กุ๊บคิดว่าสำหรับคลิปนี้นะคะ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสาวๆที่กำลังอยากทำสีผมนะคะ ก็ไปหาซื้อมาทำได้นะคะ คิดว่าน่าจะออกมาสวยเหมือนกัน โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กุ๊บด้วยนะคะ แล้วกุ๊บจะทำคลิปออกมาอีกเยอะๆเลย โอเค วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย